ข้าพเจ้ารองศาสตราจารย์ดรคมสันมาลีศรีรักษาการแทนอธิการบดี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ขอประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันกับคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรของสถาบันว่าจะปฏิบัติหน้าที่และบริหารงาน ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ตามภารกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรม ความโปร่งใส กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความสำนึก และตระหนัก และพร้อมรับผิดชอบ สามารถตรวจสอบได้ และไม่เลือกปฏิบัติ ปฏิบัติหน้าที่ทุกขั้นตอน ด้วยความถูกต้องตามกฎหมาย และระเบียบอย่างเคร่งครัด ครบถ้วน รวมทั้งปฏิบัติตน ตามนโยบาย ไม่รับ และไม่ให้ของขวัญ ในโอกาสต่างๆ จากการปฏิบัติหน้าที่ โดยร่วมกันสร้างวัฒนธรรม สุจริต ให้เกิดขึ้นในองค์กร ทั้งในขณะ ก่อนหรือหลังปฏิบัติหน้าที่ อันจะส่งผล ให้เกิดการทุจริต และประพฤติมิชอบ ทั้งในปัจจุบัน และอนาคต คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน รวมถึงจะปฏิบัติตาม ประมวลจริยธรรม สำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ และข้อกำหนดจริยธรรม และสร้างค่านิยม วัฒนธรรมองค์กร ที่เป็นแนวปฏิบัติร่วมกัน โดยมุ่งเน้น การบริหารงาน ตามหลักธรรมาภิบาล และตามอัตลักษณ์ ของสถาบันต่อไป